ขอนำพระกริ่งหน้าเด็กสมบูรณ์ มาเพิ่มเติมรายละเอียดจากครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดข้อมูลความรู้เพิ่มเติมมาให้ พระกริ่งที่เห็นกันดาดดื่นที่องค์สีดำๆเข้มๆ ท่านบอกว่าเป็นพระที่ลมควันหรือลม ลมดำอะไรประมาณนั้น ลมด้วยตับกำมะถัน มีทั้งยาแดงและยาดำ แล้วใช้น้ำยาไฮโปร ที่เป็นน้ำยาที่เอามาล้างรูป รูปภาพฟิล์มที่ถ่ายรูปในสมัยก่อนที่เป็นฟิล์ม พระเหล่านี้จะมีอยู่ดาษดื่น ไม่ว่าจะเป็นพระกริ่งสำนักไหน ที่สีจะออกดำๆ แทบทุกชิ้น จะเป็นพิมพ์ไหนหน้าตาไหนก็แล้วแต่ จะลมควันหรือลมด้วยตับกำมะถัน ที่จะเป็นลักษณะลมดำมากกว่า ถึงออกมาเป็นพระ แลดูจะสีดำเข้มกว่าองค์นี้ ค่อนข้างมาก นั่นแหละครับ พระเหล่านี้ ลมด้วยตับกำมะถัน